สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากที่นักการตลาดดิจิทัลทุกคนน่าจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ ก็คือเรื่องการติดตามข้อมูลออนไลน์ที่ตอนนี้มันซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นส่วนตัวที่แบบว่าทำให้วิธีเดิมๆมันเริ่มใช้ได้ไม่เต็มที่เหมือนเก่าแล้ว วันนี้เราเลยจะมาลงรายละเอียดกันเรื่อง 3 เครื่องมือสำคัญจาก Facebook นะคะ มีทั้ง Pixel Conversion API หรือ CAPI แล้วก็ Events ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจว่าแต่ละตัวมันคืออะไร ทำงานเชื่อมกันยังไง แล้วทำไมการเข้าใจเรื่องนี้มันถึงสำคัญกับการวัดผล แล้วก็การทำโฆษณาให้ดีขึ้นในยุคนี้ค่ะ
ครับ คือประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ คือภาพรวมการติดตามข้อมูลมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ เราจะพึ่งแค่พิกเซลอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับ การที่เครื่องมือพวกนี้ทำงานร่วมกันเนี่ย อันนี้แหละครับ คือจุดที่เราต้องทำความเข้าใจกันจริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากตัวที่คุ้นเคยกันที่สุดก่อนเลยไหมคะ Facebook Pixel ถ้าแบบให้เข้าใจง่าย ๆ เลยมันคืออะไรล่ะคะ
ๆ ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ Pixel มันเหมือนเป็นโค้ดชิ้นเล็ก ๆ ที่เราเอาไปแปะไว้บนเว็บไซต์ของเรา หน้าที่มันก็คือคอยดูว่ามีใครเข้ามาทำอะไรบ้างในเว็บเรา เช่น เข้ามาดูหน้าไหน กดปุ่มอะไร หรือว่ากรอกฟอร์มเพิ่มของลงตะกร้าไหม ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกส่งกลับไปให้ Facebook ครับ เพื่อให้เราเอาไปใช้ต่อได้อย่างเช่นทำ remarketing วัดผลโฆษณา หรือว่าไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้าย ๆ กันนะครับ
ค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็คือที่เราใช้กันมานานมากเลย แต่พอมายุคนี้มีเรื่องข้อจำกัดเยอะขึ้น อย่างiOS 14 plus ที่เคยเป็นประเด็นใหญ่ หรือการบล็อกคุกกี้ที่มันเข้มข้นขึ้น ข้อมูลจาก Pixel อย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ครบไม่100%แล้ว ตรงนี้ใช่ไหมคะที่ Conversion API หรือ CAPI เข้ามามีบทบาทสำคัญ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลยครับ CAPI เนี่ยมันเป็นเหมือนการเปิดช่องทางส่งข้อมูลอีกทางหนึ่ง คือแทนที่จะส่งผ่านหน้าเว็บหรือเบราว์เซอร์ของผู้ใช้อย่างเดียวแบบ Pixel นะครับ CAPI เนี่ยมันส่งข้อมูลจากหลังบ้านเรา คือจากเซิร์ฟเวอร์ของเราตรงไปที่ Facebook เลย ข้อดีมากๆก็คือ มันน่าเชื่อถือกว่า แม่นยำกว่า เพราะมันไม่ค่อยโดนผลกระทบจากการตั้งค่า Privacy ของฝั่งผู้ใช้ หรือพวก Ad Blocker ที่อาจจะบล็อก Pixel ไปได้ครับ
อ๋อค่ะ อย่างนี้หมายความว่า CAPI จะมาแทนที่ Pixel ไปเลย หรือว่าจริง ๆ แล้วเราควรใช้มันคู่กันไปคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ แล้วเนี่ยคำแนะนำที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือใช้ทั้งสองอย่างคู่กันไปเลย ที่เราเรียกว่า dual setup นะครับ คือ Pixel เนี่ยมันก็ยังเก่งเรื่องการเก็บข้อมูลพฤติกรรมทั่ว ๆ ไปบนหน้าเว็บอยู่ ส่วน CAPI เนี่ยมันจะเข้ามาเสริมในเรื่องความแม่นยำ โดยเฉพาะกับเหตุการณ์หรือ Events ที่มันสำคัญมาก ๆ อย่างเช่นการซื้อของสำเร็จ Purchase หรือการได้ lead ใหม่ ที่เราต้องการความชัวร์แบบมาก ๆ การใช้คู่กันนี่แหละครับ จะทำให้เราได้ข้อมูลที่ครบถ้วน แล้วก็น่าเชื่อถือที่สุดครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีสองคนช่วยกันทำงานเก็บข้อมูลให้เราเลยนะคะ ทีนี้คำว่า Events ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ มันคืออะไรในภาพรวมตรงนี้คะ
ครับ Events เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือการกระทำหรือเหตุการณ์ที่เราอยากจะติดตาม อยากจะวัดผลบนเว็บไซต์ของเราครับ Facebook เองเขาก็มี Events แบบมาตรฐานให้เราเลือกใช้อยู่แล้วเยอะเลยครับ เช่น Page View ดูหน้าเว็บเฉยๆ View Content ดูเนื้อหาหรือดูสินค้า Add to Cart เพิ่มลงตะกร้า Initiate Checkout เริ่มจ่ายเงิน Purchase ซื้อสำเร็จ หรือ Lead ได้ข้อมูลลูกค้ามา หรือถ้าเรามีกิจกรรมเฉพาะบนเว็บเราที่มันไม่เหมือนใครจริง ๆ เราก็สร้างเป็น Custom Events หรือ Events ที่เราตั้งชื่อเองก็ได้ครับ เช่น กดปุ่ม Add Line หรือว่าลงทะเบียนทดลองใช้ฟรีอะไรแบบนี้ สิ่งสำคัญก็คือ Events พวกนี้นะครับ มันส่งข้อมูลได้ทั้งผ่าน Pixel แล้วก็ทั้งผ่าน CAPI เลยครับ
อ๋อ กระจ่างเลยค่ะ แสดงว่า Events เป็นตัวบอกว่า อะไรคือสิ่งที่เราอยากรู้ อยากวัดผล ส่วน Pixel กับ CAPI เป็นวิธีหรือช่องทางที่จะส่งข้อมูลนั้นๆ ไปให้ Facebook นั่นเอง
ใช่เลยครับ เป๊ะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเป็นเว็บ e-commerce มีคนเข้ามาดูสินค้า อันนี้ก็เป็น Event View Content กดเพิ่มลงตะกร้า ก็เป็น Add to Cart ข้อมูลพวกนี้ Pixel อาจจะเก็บส่งไปได้ตามปกติครับ แต่พอเขาไปถึงหน้าจ่ายเงิน แล้วกดจ่ายเงินสำเร็จปุ๊บ ระบบหลังบ้านเรา confirm ว่าได้เงินแล้ว อันนี้แหละครับ เราใช้ CAPI ส่ง Event Purchase ไปเลย แบบนี้ข้อมูลมันชัวร์มาก ๆ ว่าการซื้อเกิดขึ้นจริงแล้วครับ
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ว่าทำไมตอนนี้การใช้แค่พิกเซลอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอแล้วจริง ๆ เพราะถ้าข้อมูลสำคัญอย่างการซื้อมันตกหล่นไปเพราะข้อจำกัดทางเทคนิคหรือ privacy เนี่ย การวัดผล ROI ของแคมเปญโฆษณามันก็จะเพี้ยนไปเลย การ optimize โฆษณาก็อาจจะเดินผิดทางไปได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ผลกระทบมันตามมาเป็นลูกโซ่เลยครับ ถ้าเราวัดผลไม่แม่น เราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าโฆษณาตัวไหนทำงานดี หรือควรจะไปปรับปรุงตรงไหน มันก็อาจจะทำให้เราเสียเงิน เสียงบประมาณไปกับการตัดสินใจที่มันอิงอยู่บนข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนติดตั้ง CAPI ควบคู่ไปกับ Pixel แล้วก็ตั้งค่า Event ต่างๆ ให้มันดีให้มันมีคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกเสริมแล้วนะครับ แต่มันเป็นการลงทุนที่จำเป็น เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องจริง ๆสำหรับการตัดสินใจทางธุรกิจที่มันเฉียบคมขึ้นครับ
งั้นขอสรุปสั้นๆ อีกทีนะคะ Pixel ก็เหมือนเป็นคนคอยดูอยู่หน้าบ้านเรา บนเบราว์เซอร์ ส่วน CAPI เป็นคนคอยยืนยันข้อมูลสำคัญจากหลังบ้าน คือจากเซิร์ฟเวอร์ และ Events ก็คือ สิ่งที่เราอยากรู้หรือการกระทำที่เราต้องการติดตาม ทั้งหมดนี้ต้องทำงานร่วมกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน แม่นยำที่สุด
ถูกต้องครับ การมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ครับ การใช้ Pixel คู่กับ CAPI ตอนนี้เลยกลายเป็นเหมือนมาตรฐานใหม่ที่จำเป็นไปแล้วครับ ไม่ใช่แค่ออปชันเสริมแบบเมื่อก่อน ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้นิดนึงครับ คือในเมื่อตอนนี้เราเข้าใจการไหลของข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้ ผ่านทั้ง Pixel KPI แล้วก็ Events มากขึ้นแล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ ที่เราจะเอาความเข้าใจตรงนี้ไปต่อยอดเพื่อปรับปรุงหรือยกระดับประสบการณ์ของผู้ใช้ในด้านอื่น ๆ นอกเหนือไปจากการ Optimize โฆษณาที่เราคุยกันในวันนี้ครับ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ